สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ชื่อว่า สี่ มีนาคม ศาลฎีกาตัดสินคดียิ่งลักษณ์งบอีเวนต์แม้ยกฟ้องแต่กลับไทยก็ไม่ง่าย เนื้อหาใจความในกรองสถานการณ์เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การที่ทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวแม้ว่าจะต้องคำพิพากษาของศาลฎีกาหลายคดีรวมกันแล้วให้ติดคุกเป็นเวลานานแปดปีด้วยกันแต่สุดท้ายเนี่ยกลับได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่จันทร์ส่องหล้า จนบัดนี้จันทร์ส่องหล้าได้กลายเป็นศูนย์รวมแห่งอำนาจและก็แหล่งบัญชาการทางการเมืองของรัฐบาลเพื่อไทยไปแล้วนะครับ ทำให้หลายคนเนี่ยกำลังจับตามองกันว่าทักษิณโมเดลจะเกิดขึ้นกับยิ่งลักษณ์ชินวัตร น้องสาวของทักษิณซึ่งตอนนี้หนีคดีอยู่ต่างประเทศแล้วก็จะตามรอยพี่ชายหรือไม่โดยเฉพาะถ้าหากว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยสามารถปลดชนักติดหลังในคดีความต่างๆได้ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ สำหรับคดีของยิ่งลักษณ์นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าคือวันจันทร์ที่สี่มีนาคมเนี่ยเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นัดอ่านคำพิพากษาคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เป็นโจทก์ยื่นฟ้องยิ่งลักษณ์ชินวัตรกับพวกในคดีจัดจ้างโครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ เพื่อเอื้อประโยชน์โดยมิชอบ ย้อนความกันสักนิดหนึ่งนะครับคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปลายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ มีการว่าจ้างบริษัทเอกชนทำโฆษณาประชาสัมพันธ์โครงการของรัฐบาล จำเลยที่ถูกฟ้องในคดีนี้ก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลในฐานะรองนายกรัฐมนตรี สุรนันท์เวชชาชีวะในฐานะเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และก็มีบริษัทที่เป็นบริษัทเอกชนและทำธุรกิจสื่อมวลชนอีกสองแห่งที่ตกเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วย ทั้งหมดเนี่ยถูกปปช.ยื่นฟ้องนะครับโดยสรุปก็คือว่า มีการใช้อำนาจโดยมิชอบ ในการจัดประกวดราคาจัดจ้างงบอีเวนต์โครงการรถโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งในการอ่านคำพิพากษาวันที่สี่มีนาคมนี้เนี่ยนะครับ มีประเด็นที่จะต้องพิจารณาคือโดยหลักแล้วศาลจะต้องอ่านคำตัดสินต่อหน้าจำเลย ซึ่งจะต้องมากันครบทุกคน หากจำเลยที่ถูกฟ้องคนใดคนหนึ่งไม่มาปรากฏตัวเนี่ยศาลจะเลื่อนการอ่านคำพิพากษาออกไปก่อน แล้วก็จะนัดอ่านคำพิพากษาภายในเวลาไม่เกินสามสิบวันซึ่งคดีนี้มีข่าวว่าจำเลยบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับดังนั้นหากจำเลยบางคนไม่มาศาลอาจจะเลื่อนก็ได้ แต่หากจำเลยทุกคนมาครบแล้วขาดยิ่งลักษณ์ชินวัตรตรงนี้เนี่ยศาลฎีกาอาจจะอ่านคำตัดสินคดีวันที่สี่มีนาคมไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งลักษณ์หลบหนีคดีไปต่างประเทศหลายปีแล้วศาลก็รู้เรื่องนี้ดี อีกทั้งก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาในคดีที่อัยการสูงสุดยื่นฟ้องยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมชมาแล้วนะครับโดยที่ ไม่ได้เลื่อนการอ่านแต่อย่างใด ดังนั้น วันที่สี่นี้ ศาลฎีกาจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนอ่านคำพิพากษาจึงอยู่ที่จำเลยคนอื่นว่าจะมาครบหรือไม่ครบไม่ใช่ตัวยิ่งลักษณ์ครับ ถ้าหากว่าศาลฎีกาตัดสินยกฟ้องจำเลยทั้งหมดหรือตัดสินว่าจำเลยบางคนมีความผิดแต่ยิ่งลักษณ์รอด ยกฟ้องเพราะไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นพยานหลักฐานอาจจะโยงไปไม่ถึงสมมติเป็นอย่างนั้นนะครับเท่ากับว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยชนะคดีสองคดีติดๆกันเลย คือคดีย้ายถวิลเปลี่ยนศรีแล้วก็คดีจัดโรดโชว์ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่ายิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ได้ หรือไม่ได้ จุดนี้แหละครับมันเริ่มที่การแกะรอยของคดีก่อนซึ่งพบว่าเวลานี้มีคดีที่ยิ่งลักษณ์ตกเป็นจำเลยที่ศาลฎีกาอยู่สองคดี คดีแรกคือคดี ที่ยกฟ้องไปแล้วนะครับคือกรณีการย้ายถวิลเปลี่ยนศรีซึ่งศาลฎีกาตัดสินไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่กฎหมายเนี่ยยังเปิดช่องให้อุทธรณ์คดีได้ ดังนั้นหากอัยการสูงสุดจะยื่นต่อต้องยื่นอุทธรณ์คดีภายในเวลา สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยเวลามันล่วงเลยมาแล้วนะครับ ยังไม่ปรากฏเป็นข่าวออกมาแต่อย่างใดว่านายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดได้ยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแล้วหรือยัง ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ เปิดโอกาสให้ทั้งโจทก์และจำเลยยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลฎีกาได้โดยไม่จำเป็นต้องมีพยานหลักฐานใหม่ ซึ่งก็พบว่ายังไม่มีคดีไหนเลยนะครับที่อุทธรณ์แล้วชนะมีการพลิกคำพิพากษาเกิดขึ้นไม่มีครับ ด้วยเหตุนี้นะครับถ้าอัยการสูงสุดอุทธรณ์คดีนี้ขึ้นไปโอกาสที่ศาลฎีกาจะกลับคำพิพากษาเนี่ยยากครับ ส่วนคดีต่อมาเป็นคดีที่สองก็คือคดีจัดโรดโชว์ซึ่งจะมีการตัดสินมาที่สี่นี่แหละครับ หากไม่เลื่อนเนี่ยยิ่งลักษณ์ชนะคดีศาลยกฟ้องก็ต้องรอลุ้นอีกว่าปปชที่ยื่นฟ้องคดีนี้เองหลังจากอัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วเนี่ยปปชจะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาหรือเปล่า ซึ่งหากยื่นก็ต้องรอผลการตัดสินขององค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาซึ่งต้องใช้เวลาอีกนานหลายเดือนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีคดีไหนที่อุทธรณ์แล้วศาลฎีกาจะกลับคำพิพากษานะครับดังนั้นถึงปปชยื่นอุทธรณ์ยิ่งลักษณ์ก็ยังถือแต้มต่ออยู่ดี แต่ถ้าหากว่าในวันที่สี่มีนาคมเนี่ยยิ่งลักษณ์สมมุติว่าไม่รอดนะครับศาลฎีกาตัดสินว่ามีความผิดกฎหมายก็ยังเปิดช่องให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยยื่นอุทธรณ์คดีได้เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้มันจะไปติดปัญหาตรงที่พรบวิธีพิจารณาคดีความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในมาตรา ยี่สิบเก้า เนี่ยเขียนล็อกเอาไว้ว่า จำเลยจะต้องมาแสดงตนต่อศาล และยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้รื้อฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่ได้ แต่ต้องยื่นภายในเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา ซึ่งหมายถึงว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยต้องกลับประเทศไทยนะครับ แล้วก็ต้องไปยื่นอุทธรณ์คดีต่อศาลฎีกาด้วยตนเองให้ทนายยื่นแทนไม่ได้นะครับ หากรูปคดีเดินไปตามนี้ก็แปลว่าคดีโรดโชว์เนี่ยจะยังไม่จบ แล้วตัวยิ่งลักษณ์ที่ถูกศาลฎีกาออกหมายจับในคดีรับจำนำข้าวเพราะว่าโดนตัดสินจำคุกห้าปีเนี่ย ทำให้หากกลับมาเพื่อใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ก็จะต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำก่อนซึ่งยิ่งลักษณ์คงจะไม่ยอมเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าวันที่สี่มีนาคม การตัดสินของศาลฎีกาไม่ว่าจะออกมาแบบไหนก็ตามยิ่งลักษณ์จะรอดหรือไม่รอดก็ตามคดีจะยังไม่สิ้นสุดทันทีนะครับเพียงแต่ทำให้สถานะของยิ่งลักษณ์แตกต่างจากทักษิณชินวัตรเท่านั้นเอง เพราะว่าของทักษิณเนี่ยคดีจบหมดแล้วทักษิณเดินทางกลับถึงประเทศไทยหลังจากที่ดีลลับเนี่ยลงตัว แต่ยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ใช่นะครับ ยิ่งลักษณ์ยังมีคดีที่ยังไม่สิ้นกระแสความทำให้ดีลใหม่เนี่ยอาจจะติดขัดยิ่งลักษณ์อาจจะยังกลับไม่ได้จนกว่าคดีจะจบหมดทุกอย่าง แล้วที่สำคัญยิ่งลักษณ์ตอนนี้อายุห้าสิบหกปีนะครับไม่ใช่เจ็ดสิบแบบทักษิณ หากคดีจบหมดแล้วเนี่ยยิ่งลักษณ์จะมาวางแผนขอใช้สิทธิ์พักโทษโดยก่อนมาก็แกล้งโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอยากจะกลับมารักษาตัวที่ประเทศไทยเพื่อหวังจะได้ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวตามรอยทักษิณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คนในตระกูลชินวัตรจะมาใช้วิธีการแบบนี้ทำติดติดกันในเวลาห่างกันไม่กี่เดือนเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องที่สังคมไทยยากที่จะให้การยอมรับได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะแม้แต่รูปคดียิ่งลักษณ์จะเบากว่าทักษิณเยอะก็จริง จนน่าจะพอลุ้นข่าวดีถ้าหากยิ่งลักษณ์ยื่นถวายฎีกาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษและลดโทษด้วยเหตุที่ว่ายิ่งลักษณ์โดนตัดสินจำคุกคดีจำนำข้าว ด้วยความผิดเพียงการละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่ได้โดนตัดสินว่าผิดเรื่องทุจริตไม่ใช่นะครับ ผิดกับทักษิณโดนจำคุกไปแปดปีหลายคดีและมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันใช้อำนาจหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์รวมถึงโดนยึดทรัพย์จำนวนทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเพราะว่าร่ำรวยผิดปกติด้วย ทำให้ยิ่งลักษณ์มีโอกาสลุ้นเหมือนกันถ้าหากว่ายื่นถวายฎีกาเพราะว่ารูปคดีและโทษที่รับผิดเนี่ยจะเบากว่าของทักษิณ แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ ถึงต่อให้วันที่สี่นี้ยิ่งลักษณ์อาจจะได้ข่าวดีศาลยกฟ้องและคดีถวิลเปลี่ยนสีแม้อัยการสูงสุดยื่นอุทธรณ์ไปมันก็ยากที่จะมีการกลับคำพิพากษานะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากเงื่อนเวลาต่างๆตลอดจนเงื่อนไขการพักโทษที่วัยของยิ่งลักษณ์ไม่เข้าเกณฑ์การพักโทษแล้วเนี่ยที่สำคัญคือกระแสสังคมก็คงจะคับแค้นใจแล้วรับไม่ได้หรอกครับถ้าหากว่าสองพี่น้องตระกูลชินวัตรจะได้รับอภิสิทธิ์ชนแบบติดๆกันแบบนี้นะครับตรงนี้แหละครับยิ่งทำให้เงื่อนเวลาที่ยิ่งลักษณ์จะกลับไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลือกันเอาไว้เนี่ย ว่าจะเป็นหนึ่งออปชั่นของดีลลับมันจะไม่ง่ายอย่างที่คิดกันนะครับ